ได้มอไซค์คันนี้ผมจะเอาไปขี่ไปตลาดไปซื้อของมาขายที่ร้านครับ
ต่อยอดสร้างอาชีพครับไปทำไร่ทำนาครับคาราบาวเขาจับจริงแจกจริงครับ
ผู้โชคดีมีทุกภาคทั่วไทยบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 เดินหน้าแจกต่อเนื่องไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนจังหวัดอะไรคุณก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดี มาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมกันครับพี่น้อง
พูดถึงการใช้ชีวิตในเศรษฐกิจยุคแบบนี้นะคุณดอมเหนื่อยอ่ะ
พี่ชิสาถ้าชีวิตมันเหนื่อยเดินต่อไปไม่ไหวแท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์โบกเลยเชื่อผม
โอ๊ยมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะคุณดอมคะ
ถ้าทุกคนอยากมีรายได้เพิ่มผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 คาราบาวแจกหนักต่อเนื่องค่ะแจกมอไซค์ไปแล้วกว่า900 คันและทองล้านอีก14 คนผู้โชคดีเนี่ยมีอยู่ทุกภาคทั่วไทยและคาราบาวแดงยังคงราคา10 บาทเท่าเดิมค่ะดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
และวันนี้ใครจะได้มอไซค์ลาย Limited Edition คันที่926ไปลุ้นกันเลย
กอยเลย กอยสูงๆเลยค่ะลุ้นกันทุกคน
แค่เขียนบีบส่งเขียนบีบส่งแล้วส่งเข้ามาฝาเดียวก็มีลุ้นได้หรือยังได้หรือยัง ได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณไพฑูรย์โพลีจากจังหวัดเชียงราย
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ8 พฤศจิกายน 2568